ณ ดินแดนทะเลทรายอันไกลโพ้น ท่ามกลางผืนฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาวระยิบระยับ และเสียงสายลมพัดแผ่วผ่านผืนทรายทองคำอันกว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุด ที่นั่นคืออาณาจักรหนึ่งที่เต็มไปด้วยความลึกลับ มนตรา และคำสาปแห่งชะตากรรมอันโหดร้าย ที่นั่นมีพระราชาผู้หนึ่งทรงพระนามว่า ซาริยา พระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจ แต่ทว่าหัวใจของพระองค์กลับแตกสลาย เพราะถูกหักหลังอย่างแสนเจ็บปวดจากราชินีผู้เป็นที่รักยิ่ง ความเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นความเย็นชาและไร้ความเชื่อใจ พระองค์จึงทรงออกพระบัญชาอันแสนโหดร้าย ทุกคืนจะอภิเษกสมรสกับหญิงสาวบริสุทธิ์ และจะทรงประหารชีวิตนางในรุ่งอรุณของวันถัดไป เพื่อไม่ให้ใครมีโอกาสหักหลังพระองค์ได้อีกต่อไป ค่ำคืนแล้วค่ำคืนเล่าผ่านไป เลือดและน้ำตาหลั่งรินในพระราชวังแห่งนี้ จนทั่วราชอาณาจักรไม่มีหญิงใดกล้าเข้าเฝ้า ความสิ้นหวังแผ่ปกคลุม แต่แล้วก็ปรากฏหญิงผู้หนึ่งนามว่าเซเฮราชา นางเป็นธิดาของเสนาบดีใหญ่ นางมีจิตใจเด็ดเดี่ยว สติปัญญาเฉียบคม ราวกับเพชรที่เจียระไนแล้ว และความงามที่เปล่งประกายดุจแสงดาวในยามค่ำคืน นางรู้สึกดีถึงชะตากรรมที่รออยู่ แต่ด้วยความกล้าหาญและความปรารถนาที่จะหยุดความโหดร้ายนี้ เซเฮราชาขออาสาเป็นราชินีคนต่อไป ทั้งที่รู้ว่าในรุ่งเช้าเธออาจต้องพบจุดจบอันน่าเศร้า เช่นเดียวกับหญิงสาวคนอื่นๆ แต่ในคืนนั้นแทนที่จะร่ำไห้ด้วยความหวาดกลัว นางกลับเริ่มเล่านิทาน เรื่องราวลึกลับ ผจญภัย เวทมนต์ และความกล้าหาญที่ไม่มีวันลืมเลือน เสียงของนางช่างไพเราะและน่าหลงใหล เรื่องเล่าของนางช่างน่าติดตาม และเมื่อใกล้รุ่งสาง นางก็จงใจจบเรื่องราวแบบค้างคา ทิ้งไว้เพียงประโยคสุดท้ายว่า
แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ พระเจ้าค่ะ หากพระองค์ทรงโปรด หม่อมฉันจะเล่าต่อในคืนหน้า เรื่องราวที่จะทำให้พระองค์ทรงประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม
พระราชาผู้ซึ่งไม่เคยลังเลที่จะออกคำสั่งประหาร กลับลังเลขึ้นเป็นครั้งแรก ความอยากรู้ในเรื่องราวที่ยังค้างคา ชนะความโหดร้ายในใจของพระองค์ และเซเฮราชา ก็มีเวลาเพิ่มอีกคืนหนึ่ง คืนแล้ว คืนเล่า ที่นางเล่านิทานเพื่อซื้อชีวิต และนี่คือหนึ่งในนิทานที่นางเล่าใต้เงาจันทร์และเสียงลมหายใจของชะตากรรม ซินแบด นักเดินเรือ การเดินทางครั้งที่หนึ่ง จากความมั่งคั่งสู่การผจญภัย ณ เมืองแบกแดดอันรุ่งเรือง มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่าซินแบด เขาสืบทอดมรดกอันมหาศาลจากบิดา แต่ด้วยความหนุ่มแน่นและความประมาท เขากลับใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไปกับความสุขสบาย จนทรัพย์สินร่อยหรอลงอย่างรวดเร็ว เมื่อเงินทองใกล้หมด ซินแบดก็เริ่มตระหนักถึงความผิดพลาด เขาคิดถึงคำสอนของบิดาที่ว่าการค้าขายคือหนทางสู่ความมั่งคั่ง เขาจึงรวบรวมทรัพย์สินที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด ซื้อสินค้าและเข้าร่วมกับคณะพ่อค้าที่กำลังจะออกเดินเรือเพื่อค้าขายในแดนไกล เรือสำเภาแล่นไปในท้องทะเลสีครามเป็นเวลาหลายวัน พวกเขาผ่านเกาะต่างๆมากมาย จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาก็แล่นมาถึงเกาะแห่งหนึ่งที่ดูเหมือนไม่มีคนอาศัยอยู่ เกาะนั้นดูเขียวชอุ่มและสวยงาม กัปตันเรือและลูกเรือต่างพากันดีใจ เพราะการเดินทางมานานทำให้ทุกคนเหน็ดเหนื่อย พวกเขาตัดสินใจจอดเรือและขึ้นไปพักผ่อนบนเกาะ บางก็ก่อกองไฟทำอาหาร บางก็นอนหลับพักผ่อน ซินแบดเองก็ลงไปพักผ่อนบนเกาะเช่นกัน เขาเดินสำรวจไปรอบๆ และพบว่าเกาะแห่งนี้ช่างนุ่มนวลและแปลกประหลาด มันไม่มีต้นไม้ใหญ่ ไม่มีก้อนหิน มีเพียงหญ้าเขียวขจีเท่านั้น ในขณะที่ทุกคนกำลังพักผ่อนอย่างเพลิดเพลิน ทันใดนั้น พื้นผิวของเกาะก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ผู้คนต่างตกใจและลุกขึ้นยืนด้วยความหวาดกลัว และแล้ว สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เกาะที่พวกเขาเหยียบอยู่นั้น แท้จริงแล้วมันคือปลาวาฬยักษ์มหึมาที่ผล็อยหลับไปนานนับปี จนตะไคร่น้ำและทรายมาปกคลุมหลังของมัน ทำให้ดูเหมือนเกาะ เมื่อไฟที่ลูกเรือก่อขึ้นไปถึงตัวมัน ปลาวาฬก็ตื่นขึ้นและเริ่มดำดิ่งลงสู่ก้นทะเล ลูกเรือต่างกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว เรือสำเภาถูกคลื่นยักษ์ซัดกระหน่ำจนแตกหัก ผู้คนล้มตาย บ้างก็ถูกคลื่นกลืนหายไปในความมืดของท้องทะเล ซินแบดพยายามว่ายน้ำเอาชีวิตรอด เขามองหาที่พึ่ง และในที่สุดก็คว้าถังไม้ที่ลอยอยู่กลางทะเลไว้ได้ ซินแบดลอยคออยู่กลางทะเลเป็นเวลาหลายวันหลายคืน เขาต้องเผชิญกับความหิวโหย ความกระหาย และความกลัว เขาหลับหลับตื่นตื่นอยู่บนถังไม้นั้น และในที่สุด คลื่นลูกหนึ่งก็ซัดพาเขาเข้าสู่ฝั่งของเกาะแห่งหนึ่ง เกาะนั้นดูเขียวชอุ่มและมีต้นไม้ใหญ่มากมาย ซินแบดค่อยๆคลานขึ้นฝั่งอย่างอ่อนแรง เขารู้สึกดีใจที่รอดชีวิตมาได้ เขาเดินเข้าไปในป่าและได้พบกับกลุ่มคนเลี้ยงม้าของพระราชา พวกเขากำลังดูแลม้าฝูงใหญ่ที่สวยงาม กลุ่มคนเลี้ยงม้าเห็นซินแบดที่ดูอิดโรยและแต่งกายแปลกตา พวกเขาจึงให้ความช่วยเหลือและพาไปยังเมืองหลวงของเกาะ ซินแบดถูกนำตัวเข้าเฝ้าพระราชาผู้ปกครองเกาะแห่งนั้น พระราชาทรงเมตตาเมื่อได้ฟังเรื่องราวการผจญภัยอันเหลือเชื่อของซินแบด พระองค์ก็ทรงประทับใจในความกล้าหาญและความอดทนของเขา พระราชาทรงให้ซินแบดพักอาศัยอยู่ในพระราชวัง และได้รับการดูแลอย่างดี ซินแบดใช้เวลาศึกษาวัฒนธรรม การค้าขาย และความรู้ต่างๆของเกาะแห่งนั้น เขากลายเป็นที่ชื่นชอบของพระราชาและผู้คนในราชสำนัก ซินแบดใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุข แต่เขาก็ยังคิดถึงบ้านเกิด และปรารถนาที่จะกลับไปยังเมืองแบกแดกสักวัน วันหนึ่ง ขณะที่ซินแบดกำลังเดินเล่นอยู่ริมท่าเรือ เขาก็เห็นเรือสำเภาลำหนึ่งแล่นเข้ามาจอด เรือลำนั้นดูคุ้นตาอย่างประหลาด และเมื่อกัปตันเรือลงจากเรือ ซินแบดก็จำได้ทันทีว่านั่นคือเรือลำเดียวกับที่เขาออกเดินทางมา ซินแบดรีบเดินเข้าไปหากัปตันเรือ ท่านกัปตัน ท่านจำข้าได้หรือไม่ ข้าคือซินแบดผู้เคยร่วมเดินทางมากับเรือของท่าน กัปตันเรือและลูกเรือต่างตกใจและประหลาดใจ เพราะพวกเขาคิดว่าซินแบดจมน้ำตายไปแล้ว ซินแบดเป็นไปไม่ได้ พวกเราคิดว่าท่านเสียชีวิตไปแล้ว ซินแบดเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กัปตันฟัง และแสดงหลักฐานบางอย่างที่เขายังมีติดตัว กัปตันจึงเชื่อ และคืนสินค้าทั้งหมดของซินแบดที่ยังคงอยู่ในห้องเก็บของของเรือ โดยที่สินค้าเหล่านั้นยังคงอยู่ครบถ้วนไม่บุบสลาย ด้วยสินค้าที่ยังอยู่ครบถ้วน และของขวัญอันล้ำค่าที่พระราชามอบให้ ซินแบดจึงกลายเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่งอีกครั้ง ซินแบดอำลาพระราชาและผู้คนบนเกาะด้วยความซาบซึ้งใจ และออกเดินทางกลับสู่เมืองแบกแดดบ้านเกิด เขากลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย และนำเรื่องราวการผจญภัยอันเหลือเชื่อของเขาไปเล่าให้ผู้คนฟัง ซินแบดใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในความมั่งคั่ง แต่เขาก็ยังรู้สึกไม่พอใจ และปรารถนาที่จะออกเดินทางผจญภัยอีกครั้ง เพื่อค้นหาความมหัศจรรย์ของโลก และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนาน การผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของซินแบด และตำนานการเดินทางครั้งที่หนึ่งของซินแบดนักเดินเรือ ก็จบลงเพียงเท่านี้ โปรดติดตามการเดินทางครั้งที่สองของซินแบดที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมในค่ำคืนต่อไป